ก็ ฤดูหลงป่านะคะ ก็ได้เวลา on air แล้วนะคะที่ VIU นะคะ ก็น่าจะเป็นช่วงเดือนมีนานะคะ เรื่องวันเดี๋ยวระบุอีกทีเนาะพี่เอ็มเนาะครับ
ใช่ครับ
แต่เดือนมีนา
ฝากด้วยนะคะ
เดือนมีนาชัวร์ๆครับ
ชัวร์ๆอ่าเดือน
เรียกว่าใช้เวลาบ่มเพาะกันนานพอสมควร
นานมากค่ะ ก็ประมาณแบบ เออแต่จริงๆมันก็มีหยุดถ่ายแล้วก็ถ่ายเพิ่มอีก อย่างที่เล่าให้ฟังมันมีสอง part นะคะ พอพอเรายังไม่ได้อะไรที่ ถูกใจเรา เราก็ขอถ่ายเพิ่มละกันอะไรอย่างเงี้ยก็ประมาณสามปี
รวมรวมรวมถ่าย
รวมรวมสามปีค่ะ
จนถึงตอนนี้สามปี
ค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าถ่ายสามปีนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
คือถ่าย
มันมีช่วงเบรก
ถ่ายเบรก
เบรก
ถ่ายอยู่
ถ่ายเบรก
ไป
เบ็ดเสร็จประมาณ
อ่า
แล้วพอมา edit แล้วเลยเห็นว่า
อะไรยี่สิบกว่าวัน
ยี่สิบกว่าวัน
เฮ้ยอยากเติมตรงนี้อะไรแบบนี้ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
อยากให้เล่าความน่าสนใจของแบบเรื่องเนี้ยค่ะที่ทำให้แบบเลือกจะหยิบยกมานำเสนออะค่ะ
เออ
จริงๆเราว่า ฤดูหลงป่าก็ ตรงชื่อเลยเนาะก็คือเราก็ มีความรู้สึกว่าธรรมชาติประเทศไทยอะค่ะ location ของเรามีเยอะมากมายที่ทำให้เราได้หลง ได้หลงไหลกับมัน เพราะว่าอย่างเราอะเราเราไปหลายที่มาก พอเรามาทำเรื่องเนี้ย เรื่องนี้หลักๆมันคือธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นตัวละครของนเหมและฟีฟ่าเนี่ยเขาเขาเขาเป็นการพาให้ทุกคนเข้าไปหลงธรรมชาติของประเทศไทย ซึ่งพี่ ตอบโจทย์ของตัวเอง แล้วก็ตอบโจทย์ที่พี่เอ็มเห็นเหมือนกับ production เห็นค่ะ
ครับถ้าในมุมของแพลตฟอร์มครับจริงๆเราก็มีซีรีส์ที่มันแบบ มีหลายรสเนอะแบบเรื่องของ relation แบบ boy love girl love ใช่ไหมมีเรื่องซีรีส์เกาหลีมีแบบแย่งชิง เอ่อมรดกตระกูลนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย boy love ก็เป็นนักเรียนคู่นั้นคู่นี้แล้วเรารู้สึกว่าอันเนี้ยมันค่อนข้าง fresh ดีเป็น coming of age อย่างที่พี่อนันดาบอกแหละครับว่าเออเรารู้สึกว่าเราได้หลงใหลกับสิ่งที่เราไม่เคยเห็นบางทีเราเราเราทำงานเยอะๆเราไม่ค่อยมีเวลารถติดๆอะไรเงี้ยเราเวลาจะไปเที่ยวถามว่าเราไปเที่ยวทีนึงเราก็ไม่มีโอกาสที่ได้ไปขึ้นเขาดูน้ำตกอะไรขนาดนั้นเราไปต่างจังหวัดกว่าจะขับรถก็รถติดแล้วเหนื่อยอีกใช่ไหมอ่าเรารู้สึกว่าอันเนี้ยมันทำให้เราได้พักผ่อนเวลาเราดูไม่ได้แบบไม่ได้โฟกัสว่าแค่เป็นซีรีส์ Boy Love หรืออะไรนะเราคิดว่าตัวเนี้ย ถ้าเกิดมีเวลาดูมันแล้วอะเราจะได้ได้เรียนรู้เหมือนกันว่าเออบางทีมันมีอะไรให้เรามองเยอะโดยที่เราคิดว่าเออเราก็เป็นส่วนหนึ่งในช่วยทำให้เราให้ให้ทุกคนรู้สึก relax โดยไม่ต้องออกจากบ้านก็ได้อย่างเงี้ยครับ
อืม
เป็นคำจำกัดความว่าเป็น boy love แต่ว่าเป็น feel good ใช่ไหมครับ
จริงๆเราใช้คำว่า coming of age เนาะ
มันเป็นหนัง romance แหละ
อืม
ค่ะ
เอาเอาเอาจริงๆ คือ coming of age เนี่ยมันด้วยตัวละครของฟีฟ่าใช่ไหมฮะ ที่เขาต้องไปแบบ เหมือนแบบรู้จักตัวเอง รู้ว่าเขาต้องการรู้ว่าแบบเขาเป็นใครกันแน่อะไรเงี้ย แล้วก็มีได้เห็นเป็นคนช่วยแบบ สอนเขาระหว่างทางอะไรเงี้ยและ romance มันก็เกิดขึ้น แต่ แต่ถามว่าผมอยาก categorize มันเป็น แบบ boy love หรือเปล่าหรือ why หรือเปล่าก็ ก็แล้วแต่ก็ได้ แต่ว่ามันมันไม่ใช่มันไม่ใช่ประเด็นหลัก มันก็เป็น ใช่มันมี romance ที่มันเกิดขึ้นระหว่างทาง แต่ว่า คือเราไม่ได้ขายความเป็นแบบ แบบฉากพวกนั้นอะนึกออกว่าเดี๋ยวเฮ้ยมันรอดูฉากนั้นอะมันไม่ใช่หนัง <laughs> ไม่ไม่ใช่ซีรีส์แนวนั้น
ใช่ อืม
เอิ่มแล้วก็ทำด้วยความตั้งใจฮะเพราะว่าเราเห็นว่าในช่วงนั้นมันเริ่มไป way นั้น เราก็อยากจะสวนกระแสหน่อยด้วยทำอะไรที่มันแบบ ละเอียดอ่อนหน่อย มีความ ความสัมพันธ์ที่มันไม่ได้ต้องไปเน้นความหวือหวา แล้วก็ไม่ได้อยากจะขายความหวือหวาด้วย คืออยาก อยากให้มันเป็นความรู้สึกที่แบบ เหมือนดูแล้วแบบ ทำให้รู้สึกแบบ เรียกอะไรอ่ะแบบ เหมือนเรา กลับมาสู่แบบไอ้ romance ที่ ไม่ได้ฉาบฉวย แล้วก็ความรู้สึกที่แบบ เอ๊ะกว่าเราจะพูดอะไรได้ กว่าเราจะทำอะไรได้แบบมันจุกอยู่ที่คอหอยแล้วมันแบบ อะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่คือไม่ได้อยากแบบโหกระชากกันเข้าห้องแล้วก็แบบฉีกเสื้อ
ผมผมรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องของความธรรมชาติอะครับ
ไม่ไม่ใช่
คือหมายถึงว่าเราพูดถึงเรื่องธรรมชาติด้วยแบบใน location ต่างๆ แล้วก็ธรรมชาติของความสัมพันธ์ของการ development ของเอ่อตัวละครอะไรเงี้ยครับ
ในตัวละครของเราในเรื่องนี้ครับผมเป็นใครอะไรยังไงเล่าให้เราฟังอีกรอบหนึ่ง
ได้ครับก็จริงๆผมรับบทเป็นฟีฟ่านะครับก็เป็นเด็กที่เพิ่งเรียนจบม หก แล้วก็กำลังจะไปเรียนต่อที่ญี่ปุ่น แต่ว่ามันก็จะมี conflict บางอย่างที่ทำให้เราจะต้องไปที่เอ่อปางช้างที่ชื่อว่าปกป่านะครับของคุณย่าปัดที่รับบทโดยพี่ตรงเหน่งซึ่ง conflict นั้นจะคืออะไรก็เดี๋ยวรอไปติดตามแล้วเราก็ทำให้เราได้พบกับเฮียคนนี้นะครับ
เฮียเฮีย
เฮียคนนี้ครับน้าเหมครับผมก็เป็นคนที่อยู่ที่ปกป่าใช่ครับ
ตัวละครของเรา
ซึ่งจริงๆแล้วนะเหมจริงเขาไม่ใช่ไม่ใช่คนที่นั่นหรอกครับ จริงเขาก็คือคนในเมืองกรุงนั่นแหละ แต่ว่าด้วยเพราะเหตุอะไรบางอย่างทำให้เขาอยากหนีออกจากปัจจุบันที่เขาอยู่ตอนเนี้ยอยากจะไปอยู่ที่ที่ไม่มีใครรู้จัก แล้วก็ไปฮีลตัวเองครับ แล้วก็เอ่อได้อยู่ที่ปกป่า แล้วก็คอยช่วยเหลือย่าปัดครับผม แล้ววันดีคืนดีก็มีคำสั่งจากย่าปัดว่าเฮ้ยเหมต้องดูแลคนนี้ เขาจะเข้ามา ที่ปกป่านะ เป็นระยะเวลาเท่านี้เท่านี้เหมต้องดูแล ซึ่งเราปฏิเสธไม่ได้
ใช่ ครับก็จะเป็นการเจอกันระหว่างคนที่ไม่ได้รักป่าเลย กับคนที่แบบ
รักป่า
หลงใหลในป่า
ก็เป็นความสัมพันธ์อย่างหนึ่งแบบนึงเนาะครับผม
ครับ
ในเรื่องนี้ความสัมพันธ์มันจะเป็นความห่างระหว่างตัวละครสองตัวด้วยอายุอะไรอย่างนี้ คือมันมีความคล้ายในตัว นิยายมาไหมครับ
คล้ายอะค่ะแต่ว่า คือถ้าเรา ถ่ายเหมือนนิยายมันก็มันน่าจะ เอ่อไม่ใช่สไตล์ของเราเราเรามีความรู้สึกว่าการรีเมคมันก็เหมือนการรีเมคซีรีส์หนึ่งหนึ่งหนึ่งเรื่องอยู่แล้วเราก็อยากให้มันดูมีสไตล์แล้วมันชัดขึ้นมันกลมขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ปรับอายุนิดหน่อยตอนตอนแรกมันอายุประมาณแบบมสามมั้งถ้าเป็นนวนิยายนะคะแต่ว่าเราก็มีความรู้สึกว่าเราก็อยากให้มันขึ้นมานิดนึงจะได้จะได้สมจริงมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม ขออนุญาตถามถึงทุนสร้างครับผม เห็นบอกว่าต้องเอาไปทำอะไรหลายๆอย่างทุกอย่างต้องบิวขึ้นมาใหม่
จริงๆตัวเลขมันก็มันก็เยอะอะค่ะแต่ว่าเรามีความรู้สึกว่าเราลืมไอ้ตรงนั้นไปละ
ครับเออ
โจทย์ของเราโจทย์ของแบบคนดีโปรเจกต์นี้มันเป็นโปรเจกต์ของหน้าที่พี่เจี๊ยบเนาะพี่นันดาเขาจะแซวตลอดว่าอะไรที่เป็นโปรเจกต์ของพี่เจี๊ยบเนี่ยทุกอย่างมันจะสามารถนานได้สามารถ
ครับ
ใช่
เปลี่ยนอะไรได้เพราะเรื่องต่อไปนี่คือพี่นันดาคุม
ก็ก็ก็ถ้าถ้าพุ่มกับข้างนอกเข้ามาทำเนี่ยโอ้โหโดนบี้แหลกเลย ยังไม่เสร็จอีกยังไม่เสร็จอีกอ่าพอเจ้าของทำเองนี่คือแบบอ่าค่อยๆไป
งานได้
อืม
ค่อยๆปั้นไป
ปันปันปัน
อ่า
เออเราละเมียดละไม
อ่า
อ่าจริงๆเรื่องทุนสร้างเราไม่ ก็อย่างอย่างที่บอกว่ามันมันเป็นสิ่งที่ไม่สามารถลบได้แล้วมันจะยังยืนอยู่คู่กับเราตลอดไปพี่เจี๊ยบก็เลยมีความรู้สึกว่าอย่างอย่างน้อยเราทำให้มันดีที่สุดดีพอหันมาปีสองปีหรือเราแก่เรามานั่งดูเรามีความรู้สึกว่าเราไม่มีคำว่าช่างแม่งให้ทำทำไปเถอะไม่เราเต็มที่กับทุกงานดีกว่าค่ะ
แล้วเห็นว่าไปสร้างบันไดอะไรไว้แบบนี้คือดังนั้นก็คือยกถวายให้กับธรรมชาติไปแล้ว
คือไอตอนที่เราทำเฟสสองอะค่ะพอดีเราตัดมาแล้วก็เรามีความรู้สึกว่าเรายังไม่ได้เชื่อถึงความรู้สึกหลงไหลธรรมชาติจริงๆเราก็อ่ะให้ทีมอย่างที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้ว่าให้ทีมเอ่อ
ครับ
production ไปดู location ไปดูแล้วเราก็ไปเจอสถานที่ที่หนึ่งที่บ้านไร่นะคะก็เอ่อมีสองจุดหลักๆแต่ช่วงเวลานั้นคือเรามีความรู้สึกว่าแบบมันยากมากเพราะว่าเออเขาเรียกว่ารัฐบาลเอ้ยไม่ใช่รัฐบาลคือคนแถวนั้นเขาทำทำบันไดซึ่งมันซึ่งมันไม่ไม่ไม่สามารถรองรับคนแบบเป็นร้อยร้อยคนเนี่ยขึ้นไปอยู่ตรงนั้นได้เราก็เลยต้องแบบอ่ะโอเคไปบำรุงไปทนุบำรุงใหม่ทำขึ้นมาใหม่แล้วก็ขั้นบันไดมันจะเป็นถ้าคนชาวบ้านทำมันทำถี่อย่างเงี้ยแล้วมันอย่างเงี้ยประมาณสี่ร้อยขั้น
ครับ
ที่มันผุพังตอนนี้เราก็เลยไปคุยกับทางอบตทางผู้ใหญ่อะค่ะว่าเราอะจะไปทำให้มันแข็งแรงขึ้นแต่ทำให้มันขยายเดินได้เยอะขึ้นเพื่อให้มันห่างขึ้นมันจะเดินง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ประมาณสองร้อยสี่สิบเก้าคัน
ก็เหลือสองร้อยสี่สิบเก้าค่า
ค่ะแล้วก็เราก็ให้กับทางชาวบ้านเลยทาง ให้ให้ทางพื้นที่พื้นที่เขาไปเลยค่ะ
พื้นที่เขาไปเลย ก็เหมือนเราไปช่วย แล้ว มันอยู่ที่ตำแหน่งไหนอะไรยังไงบ้างครับตรงนี้เพื่อนักท่องเที่ยวคนไหนมาดูซีรีส์เราแล้วเราเอ๊ะ
ก็ มันจริงๆมันก็มีนะคะก็คือมันอยู่ที่น้ำตกผาร่มเย็นแต่มันมีอีกจุดหนึ่งที่ถ้าสมมติว่ามันจะเป็นอยู่ตอนตอนสองนะคะจะมีชื่อน้ำตกโจร
ตามรอยอะไรอย่างนี้
ซึ่งเป็นเวิ้งหัวใจมรกต อันนี้คือก็ปลาบปลื้มเหมือนกันเพราะว่ายังไม่ค่อยมีใคร เราไปคุยกับชาวบ้านแล้วชาวบ้านเขาบอกว่า ไปตรงนี้ดิแล้วไปดูแล้วก็มีความรู้สึกว่าเออใช่แล้วมันใกล้ๆกันเลยค่ะ
เดี๋ยวก่อนสสรุปว่าอยากให้คนไปเที่ยวหรือไม่อยากให้ไปเที่ยว
ไปเที่ยว
อ๋ออยากให้ไปเที่ยวโอเค
อยากให้ไปเที่ยว
เออที่เราก็แบบ
ไปเที่ยวสิ
ขู่ไม่ได้ขู่อะไรใช่ไหม
เอ๊ะกำกวมว่าแบบ
เออ
เหมือนอยากเก็บไว้ดูเองหรือว่า <laughs> อยากเป็นความลับเหรอ
ไอ้ไม่ไม่ไม่ไปเที่ยวแต่ว่าแต่ว่าน้ำตกโจรเนี่ยมันยังไม่มีใครไป
เออ
มันคือชาวบ้านบอกเราเราเลยก็ขับ
อ่า
รถไป
ก็คือก็คือสามารถหาแล้วก็เดี๋ยวจะไปดูได้สมมติดู
อ่าจำได้ป่ะซีนนั้นอ่ะอืมได้
สมมติดูแล้วแบบ
เดี๋ยวจะไปปักค่ะ
ดูเราดูเรา
อ่า
ปักปักไปปักป้ายไว้ว่าชี้จุดให้
สมมติเขาดูเรื่องนี้แล้วแบบเฮ้ยฉันอยากไปตรงนี้ว่ะ
ตามรอย
ไปได้มีคน
ก็ไปได้อ่า
ใช่ค่ะ
ยังไงไปถึงไปถึงตรงนั้นเจอพี่เจี๊ยบก่อนเดี๋ยวพี่เจี๊ยบ
เก็บเก็บเก็บตังค์อยู่พี่เจี๊ยบเก็บตังค์
เดี๋ยวไปจะเป็นรูปไง
<laughs> อยู่แค่เก็บตั๋วอยู่
อยากเข้าเก็บตังค์
อ่า
เออนั่นแหละ
นั่งนั่งเก้าอี้
ใช่ใช่
ลงทุนเยอะไว้เรื่องนี้
เก็บตังค์อยู่
อ่า
เก็บตังค์อยู่พี่เจี๊ยบ
คนละร้อย
ครับผมอ่ะความคาดหวังของซีรีส์เรื่องนี้ครับผมยังไงกันบ้าง พี่จ่อยก็ได้ครับ
คือคือถ้าถามผมอ่ะ มันมันก็มีสองมุมมองอยู่แล้วใช่ไหมคือในในแง่ของโปรดิวเซอร์ มันก็จะคาดหวังอยู่แล้วเพราะว่า พอมันได้ผลตอบรับที่ดีมันก็แปลตัวออกมาเป็นธุรกิจที่ดีซึ่งก็เอาไปต่อยอดเป็นเรื่องใหม่ๆได้ แต่นะถ้าพูดถึงในแง่ของ มุมของ ของศิลปะเองเนี่ย ก็ไม่ได้คาดหวังอย่างนั้นหรอกคือเราทำให้ดูอะ แล้วก็อย่างว่าคือ มันลงทุนเองด้วยมันก็เลยแบบไม่ใช่แบบ เอะอะหาแบบเนื้อหาอะไรก็ได้ฉาบฉวยที่สุดที่เราอยากจะแบบกระทืบมันออกไปมันก็คือ ทำด้วยความตั้งใจที่อยากให้คนดูจริงๆ ก็เลยแบบ อยากให้ดูอ่ะคาดหวังแค่เนี้ยอยากให้ดูอยากให้ดูอยากให้ยิ้ม
อืม อยากให้ดู
อยากให้ดูแล้วรู้สึกว่าแบบ อยากจะไป สัมผัสธรรมชาติ อาจจะอยากให้แบบ พอดูเสร็จแล้วหันไป มองหน้าคนที่เรารักแล้วก็แบบเห็นเขาชัดเจนขึ้น อาจจะอยากจะเข้าไปใกล้เขามากขึ้น อาจจะอยากจะไปบอกรักเขาอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างงี้ผมก็ happy แล้ว
อ่ะสุดท้ายครับผมฝากกันหน่อยครับผมสามารถจะรับชม
ฝั่งนู้น
ยังไงกันบ้างครับ
ใช่ครับก็ฝากซีรีส์เรื่องฤดูหลงป่าด้วยนะครับทาง VIU นะครับเดือนมีนาคม
เดือนมีนาครับ
ใช่ครับเดี๋ยวเรามาบอกวันกัน <laughs> บอกวันเดี๋ยวเรา
เสียงเหินนะฮะ
โทษทีครับ
จริงเหรอนะ
เดี๋ยวเรามาบอกวันกันอีกทีเนาะครับก็เป็นซีรีส์ที่ทุกคนตรงนี้ตั้งใจ
ครับผม ครับ
มากๆที่อยากให้ทุกคนได้รับชมนะครับรวมถึงตัวผมเองด้วยก็เอ่อเป็นเกียรติมากๆครับที่ทำงานกับพี่ๆนะครับแล้วก็ได้ทำงานกับพี่เช่นกันเป็นครั้งแรกที่ได้เจอกันในงานแบบแบบนี้เหมือนกันนะครับขอบคุณมากครับก็รอ
ครับ
ฝากรับติดตามด้วยครับ
เอ
ครับ
Welcome to Star Society.